ฉันไม่รู้ว่าแกมาทำอะไร แต่รีบหนีไปก่อนจะเจ็บตัวดีกว่านะ ได้ครับ เข้ามาใกล้กว่านี้ก็โดนเป่าหัวแน่เจ้าขี้คลาด
ใช่ครับ เดิมพันด้วยชีวิตนะ
ฮะ
ชักปืนออกมาแล้วต้องเดิมพันด้วยชีวิตนะ
พูดมาอะไรของแกน่ะ
ก็พูดว่ามันไม่ได้มีไว้ขู่อย่างเดียวไงเล่า
ก่อนจะไปชมเกมวันพั้นแมนนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีช่องของตลาดซื้อขายช่อง YouTube มาแนะนำครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อหรือว่าอยากขายช่องรหัส YouTube เนี่ยสามารถไปส่องช่องนี้ได้เลยครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะลงรหัสเนี่ยไว้หลายรหัสนะครับก็ใครที่อยากได้เนี่ยก็ตามไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมกับ James Sense เองนะครับซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ ID ของ Roy ผู้เล่นชาวไต้หวันอีกท่านหนึ่งนะก็ใครที่ชอบ Roy เนี่ยก็สามารถเข้าไปติดตามที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูการแบกของเจ้าอาชูร่าคาบุโตะนะครับเมื่อเจอกับเช่นจีนอสหรือโบลอสเนี่ยเจ้าอาชูร่าคาบุโตะเนี่ยมันก็สามารถแบกได้นะโอเคเปิดมาจีนอสยิงกันโคตรแรงเลยนะครับ20 ล้านนะครับคือยิงกันโคตรแรงนะจีนอสซอมบี้แมนสะบั้นแค้นใส่จีนอสไปครับ โอเคจีนอสยังยืนได้ไหวนะครับอาชูร่าคาบุโตะเข้าไปต่อยครับจีนอสเครื่องเสียไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าก็ลองรอการเกิดอีกนะครับโบลอสเข้าไปเตะจีนอสฝ่ายตรงข้ามหายไปเลยฮะทำไมไม่รอการเกิดหรือว่ามันเกิดมาแล้วผมไม่แน่ใจนะครับลืมมองเลย โอเคนกฟินิกซ์จิกกันไปนะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยว่าเขาจะไม่ใช้โกเกสึกันเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมนะครับแต่ว่าเขาจะเน้นเป็นอาชูร่าคาบุโตะ7ดาวกันนะครับ ซอมบี้แมนสะบั้นแค้นอีกหนึ่งรอบครับ อยู่ที่ล้าน7นะครับ ก็เข้าจีนอสอยู่นะ ดวงเข้าไปต่อยที่700,000 กว่านะครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะถึกนะครับฝ่ายตรงข้ามนะ แต่ว่าเรายังมีโบลอสที่สามารถปิดเกมอาชูร่าคาบุโตะได้อยู่ครับนกฟินิกซ์ยิงเข้าไปครับเหมือนจะไม่ค่อยเข้าอาชูร่าคาบุโตะนะแถมยังมีเกรดเลือดพิเศษของเจ้าเกียโรด้วยนะครับ โอเค ไปจีนอสฝั่งเรายิงเข้าไปครับอยู่ที่6 ล้านนะครับนี่ขนาดเหลือแค่3ตัวนะครับจีนอสยิงโคตรแรงเลยซอมบี้แมนสะบั้นแค้นไปหนึ่งครั้งครับ ต่อยเข้าไปครับดูดเลือดกลับคืนมา ถึกมากโอ้โหแต่ว่าโดนโบลอสเตะครับ ซอมบี้แมนล่วงไปแล้ว1ตัวครับนกฟินิกซ์บินเข้าไปครับยังแบกไหวอยู่นะครับอาชูร่าคาบุโตะฝั่งเขา แต่ฝั่ง Roy นี่ก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะก็เป็นอาชูร่าคาบุโตะ7ดาวเหมือนกันนะครับแต่ว่าของส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางด้านของจีนอสนะ ยิงเข้าไปครับโอ้ใกล้ตายเลยฮะ ซอมบี้แมนสะบั้นแค้นไปครับ โอเคอาชูร่าคาบุโตะยังยืนไหวอยู่นะครับยังได้ดูดเลือดกลับมา เกือบเต็มหลอดเหมือนกันโบลอสเตะซอมบี้แมนครับโอ้โหแต่ว่าอาชูร่าคาบุโตะยังยืนไหวครับ นี่โดนไป ดีเลยนะครับมีซอมบี้แมนเนี่ยมารับ damage ของโบลอสนะครับทำให้อาชูร่าคาบุโตะเนี่ยยังยืนได้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะ สะบั้นแค้นไปครับโอ้นี่มีสิทธิ์ที่ Roy จะแพ้นะครับ อาชูร่าคาบุโตะฝั่ง Roy จะหายไหมยังครับยังถึกกันอยู่ โบลอสเข้ามาเตะครับเตะโดนแต่ซอมบี้แมนนะครับก็คือถ้าซอมบี้แมนหายไปเนี่ย ฝั่งเรานะครับมีโอกาสชนะเยอะมากนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยก็พลิกเกมมาค่อนข้างจะยากนะ โอเคโดนไปครับ อาชูร่าเราเข้าไปต่อยเขาครับ อาชูร่าเขาเข้ามาต่อยเรา โอเค อาชูราเราเข้าไปต่อยเขาบ้างครับ ด้วงเนี่ยเป็นตัวละครที่แบกกันแบบแบกจัดๆเลยนะตัวรอบนี้เนี่ยโดนโบลอสเตะน่าจะปิดได้ปะ บับเข้าไปนะครับโอเคนะครับก็คือสังเกตง่ายๆนะครับตัวที่สามารถจัดการโบลอสได้เนี่ยก็จะมีเพียงแค่ ไม่ใช่นะครับตัวที่สามารถจัดการด้วงได้เนี่ยก็จะมีเพียงแค่โบลอสหรือไม่ก็ยุงssr เท่านั้นนะครับที่สามารถกำจัดเจ้าด้วงในตอนนี้ได้นะครับสำหรับเซิร์ฟจีนดั้งเดิมนะ แต่ว่าจีนอสมันแรงกันเหลือเกินนะครับเป่ามาหายกันเยอะมากโอเคฝั่งนู้นก็เหลืออาชูราคาบุโตะนะครับ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่อาชูราคาบุโตะฝั่งเขาเข้ามาต่อยจีนอสเราไปครับ ฝั่งอาชูราคาบุโตะเราก็เข้าไปหาเขาบ้างไง ตัวตอนนี้เนี่ยยังมีเกจเลือดพิเศษอยู่นะครับต้องรอหลัง turn 2เข้าไปนะครับถึงจะมีการฮิวที่น้อยลงนะครับและจะตายกันง่ายขึ้นนะใน turn 1 turn 2เนี่ยจะเลือดไม่ค่อยยุบกันนะครับ จีนอส18ล้านครับ ไปฮะจีนอสฝั่งเขามาบ้างครับ15ล้านนะครับสวนกลับมา นกฟีนิกซ์บินไปครับ จีนอสฝั่งเขาเครื่องเสียไปแล้วครับอาชูราคาบุโตะเขาเข้ามาต่อยอีกครั้งหนึ่ง ยังไหวครับ หวดกันไปครับ ตัวที่มันถึกๆตอนนี้เนี่ยก็เป็นอาชูราคาบุโตะนะครับแล้วก็สะท้อนของมันเนี่ยค่อนข้างจะแรงนะและอีกอย่างหนึ่งคือมันยืนได้ยาวมากนะครับถ้าไม่เจอกับโบลอสนะครับ โอเคยิงไปครับคือจีนอสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่สามารถปิดอาชูราคาบุโตะได้นะเพื่อนๆเพราะว่าการเด้งเลือดของอาชูราคาบุโตะเนี่ยมันเด้งเยอะมากกว่าที่จีนอสเนี่ยมันจะโจมตีมานะครับแต่ว่าจีนอสเนี่ยมันจะใส่การโจมตีเป็นหมู่นะ แต่ว่า มีอาชูราคาบุโตะมันก็แบกรับ damage ได้อยู่นะครับ โอเค เอามาแบกรับตัว damage ของนกฟีนิกซ์นะครับฝั่งเราเนี่ย นกฟีนิกซ์นี่เป็นตัวละครที่ damage แรงมากเลยนะครับถ้าไม่มีตัวไปรับมันเนี่ยแล้วมันได้มาโจมตีกลับในแถวหน้าเนี่ยก็แย่เหมือนกันนะ โอเคฝั่งเราเหลือเพียงอาชูราคาบุโตะตัวเดียวเท่านั้นนะครับจะแบกไหวไหม โหแบกไหวนะครับอย่างนี้ โอเคยังมีโล่อยู่ครับ โอเคยังยืนไหว ต่อยกลับไปเด้งเลือดกลับมาลูก เด้งเลือดเต็มหลอดมันน่ะ โอ้โหคือเด้งเลือดแรงมากเลยครับ อ้าวโดนสะท้อนตายไปแล้วครับนกฟีนิกซ์ ยังยืนไหวครับเป็นการหวดกันของโบลอสครับ ขออภัยนะท่านผู้ชมนะครับถ้าคลิปนี้พูดผิดเยอะต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะครับเป็นการหวดกันของเจ้าอาชูราคาวาโตะนะครับโอเคมาเป็นการอัพของของเจ้าจีนอสก่อนนะครับคือเมื่อสังเกตนะครับการอัพจีนอสเนี่ยคือมันต้องใช้เศษจีนอสเยอะมากนะคือเขาก็เลยไม่นิยมขึ้นพวกเป็น6ดาวนะครับพวกตัวละครที่มันเทพๆอ่ะ นี่ขึ้น6ดาวแม่งเลยนะฮะลอยขึ้น6ดาวของจีนอสแล้วนะครับพลังอยู่ที่5.9 ล้านนะครับแต่ว่ามันจะใช้พวกเศษพวกอะไรเนี่ยเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยจำเป็นต้องเติมแบบโคตรเยอะนะครับกว่าจะได้ตัวละคร6ดาวที่เป็นตัวดำมานะครับแต่ว่าลอยก็สามารถขึ้นได้นะครับสมแล้วครับกับ ID ที่เติมไปเกือบ2ล้านนะครับ เทพมากโอเคมาเรามาดูตัวเกมต่อนะครับก็หลังที่จีนอสเนี่ยไปรีเวทมาเนี่ยขึ้นมานะครับอยู่ที่35ล้านเลยโกคิสึฝั่งเขาเนี่ยไม่ได้โจมตีเลยนะครับเหลือเพียงแค่อาชูราคาโบโตะตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถทน damage ของจีนอสได้ครับ มันถึกจริงๆนะอาชูราคาโบโตะเนี่ยผมแนะนำให้ปั้นเลยนะครับก็คือเพื่อนสังเกตพิกายได้นะว่าเขาเนี่ยก็จะนำอาชูราคาโบโตะเพียงตัวเดียวเนี่ยไปแบกรับตัวอื่นในการต่อสู้ได้นะครับ ใหม่อะโจมตีครับโบรอส บายโบลอสเตะไปลูก เตะด้วงไม่ตายนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย นกฟีนิกซ์ตีตายไปก่อนครับถ้าว่าโบลอสเนี่ยเตะด้วงแล้วไม่ถึงกับตายได้นะครับคือด้วงของเพื่อนๆเนี่ยจะฮิวกลับมาโดยการต่อยได้ด้วย ulti นะครับมันจะเป็นเกมที่ยื้อค่อนข้างจะยื้อหนักมากนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ฝั่งโบลอสเนี่ยตายเองได้นะครับ รอย ulti ของจีนอสโคตรแรงเลยนะครับ ฝั่งเขา ulti กลับมาครับอยู่ที่18ล้านนะ แต่ว่าด้วงของ Roy เนี่ยมันก็เป็นตัวที่แบกเหมือนกันนะครับมันเป็นด้วงที่ถึกอะ โบลอสเข้าไปเตะครับจีนอสไปแล้วฮะ โหแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหลือทางด้านของโบลอสไปเตะด้วงอีกรอบนึงเนี่ยก็น่าจะปิดเกมได้นะครับ รอไปใน turn ที่2น่าจะจบนะเพราะว่าด้วงเนี่ยอาจจะทน damage ของโบลอสได้นะครับแต่อาจจะไปทน damage ของตัวอื่นไม่ได้แล้วนะ โดนไปก่อนครับ โอเค โบลอสเข้าไปเตะนะครับจะหายไหมหายจริงๆนะครับ คือถ้าอยากจะปิดพวกด้วงได้เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้โบลอสที่เป็นตัวละครค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากๆนะครับมันถึงจะปิดโบลอสได้ปิดอาชูล่าคาบุโตะได้นะครับ โอเคจีนอสยิงไปครับ คือคลิปนี้ถ้าพูดผิดเยอะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะ โอเคตีของจีนอสไปนะครับรุนแรงมาก นะครับเป็นตัวละครที่ผมแนะนำนะแต่ว่าถ้าเจอกับโล่ปู่บอมเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ถึงมากมายขนาดนั้นนะครับแค่ทนให้ได้2 turn นะครับ อาชูล่าคาโบโตะเข้าไปต่อยซอมบี้แมนครับ <laughs> ก็เกือบตายเหมือนกันนะ โอเคจีนอสยิงมาครับ ยืนไหวนะครับตอนนี้เนี่ยฝั่งเราตัวที่จะแบกก็คืออาชูล่าคาโบโตะนะครับเพราะว่าจีนอสเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะหายไปแล้วนะครับ ซอมบี้แมนซับบั้นแค้นไปครับ แต่ว่าก็ถึกนะ อาชูล่าเข้ามาต่อยครับไม่เข้าเลยครับ น่าจะไม่มีใครปิดได้แล้วตอนนี้เพราะว่ามันเหลือตัวละครที่เบามากนะครับอาชูล่าคาโบโตะฝั่งเขาเนี่ยก็เน้นเลือดเหมือนกันนะ เน้นเลือดแล้วก็สะท้อนนะครับ แต่ว่าติดเผาไหม้ทั้งคู่ จีนอสฝั่งเราเข้าไปยิงอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค สะบั้นแค้นมาบ้างนะครับ ไหวอยู่นะคือมันอาชูล่าคาโบโตะมันแบกไหวตอนนี้เพราะว่าจีนอสเนี่ยมันไม่น่าจะปิดลงนะครับ โอเคก็เป็นฝั่งร้อยที่แพ้ไปนะครับโอเคคลิปในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ไว้เจอในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับผม